มา เอาเสียงนิดนึง ตอนที่แล้วเราได้ผ่านด่าน 2ใช่ไหมด่าน 3เราไม่ผ่าน รู้วิธีละ แป๊บแป๊บ นี่ แอด ลบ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  โอ้โห รอมันขึ้น ตัวใจร้อนเกินไป โอ้ย ร้อนพอยังฮะ เอาไหม ปลากลัวข้ามไปเลยแล้วกัน ล้อหลุด ไป speedrun ไป โอ้ย อ่ะ เฮ้ย ไอเกาะทรยศ ไอหน้าสมเพชไอ ไอ้บ้าเอ้ย ไปแล้ว ไปอยู่แล้วเด้อวู้วู้ ไปไปไปอ้าว ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยโอ้ โอ้ขอบใจมาก แกโดนปั่น รอบสุดท้ายละ ถ้าฉันแพ้ครั้งนี้ฉันจะ โอ้โห โอ้ยเกือบ ชิ้นส่วนยังอยู่ดี เกือบพูดชิ้นชวนแล้ว โอ้ยปั่นหน้าเลยปั่นมาเลย เออ อ่ะเอา ช่วยด้วยครับช่วยด้วยโอ้ยโอ้โอ้ช่วยด้วยโอ้ โอ้ยใครก็ได้ช่วยตายหน่อย ช่วยฉันตายหน่อยโอ้ยไอ้ล้อบานนี่ เล่นวอร์มมือก่อน ชึบ นั่น โอ้ย เอียงตัวไปข้างหน้า พุ่งไปเลยโอ้โหโอ้โหหมวกหลุดโอ้โอ้โอ้เย้ผ่านได้แล้วโอ้โหดีใจมากเลย โอ้โห โอ้ เฮ้ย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  ให้ตายเหอะ โอ้ย